แม่นั่งกินข้าวอยู่นะคะ ก็ได้ยินเสียงก็แก๊กก็แก๊กแม่นึกว่าพี่ฝนแบบ ไอ้นี่บ้าง คือเป็นไม่มากค่ะ น้องได้ยินเสียงพอออกมาก็ พี่ฝนก็หายแล้วอะ ตอนนี้ยังมึนๆอยู่นะคะ คือเมื่อกี้แม่อ้อมนวดหัวไปแล้วล่ะ กินข้าวยังไม่ทันหมดจานเลยอะ มีอึแตกนิดนึงค่ะ แล้วก็ฉี่แตกแต่แม่ต้องเก็บไปล้างอีกเนี่ย นี่วันที่16 16ก็26วัน ไม่ถึงเดือนรอบนี้ อากาศมันร้อนด้วยอะค่ะ ปล่อยเขาก่อนค่ะ ให้เขาแบบค่อยๆรู้สึกตัวแล้วค่อยๆลุกเอง พี่ฝนลุกไหวไหมลูก ลุกไหวไหมลูก ค่อยๆลุกลูก ค่อยๆลุกลูก โอ้โอ้โอ้ค่อยๆลุกลูก ฉี่ไปในกรงเนี่ยค่ะ ค่อยๆไปลูก ค่อยๆเดินลูก แม่ยังกินข้าวไม่ทันหมดจานเลย รู้สึกตัวแล้วค่ะ น่าสงสารจริงๆเลยพี่ฝนนี่ วันนี้เป็นไม่ค่อยเยอะค่ะ เป็นนิดเดียวแป๊บเดียวเองอะ ชั่วยังไม่กี่นาทีไม่ถึงนาทีหรอกค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่กี่นาทีนะไม่ถึงนาที เป็นแป๊บเดียว มันร้อนอะเนาะอากาศมันร้อนมากแต่เขาก็มีพัดลมก็จ่ออยู่นี่แหละ มันก็จ่อพัดลมอยู่แล้วนี่เพิ่งจะไม่ถึง10 โมงเลยค่ะ